ครับก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องลำตะคอง fishing วันนี้ ผมอยู่ที่เขื่อนลำตะคอง ซึ่งก็ มีโอกาสได้มาออกหมายแล้วครับ วันนี้มาถึงหมายก็สายมากครับเพราะว่าเพิ่งเลิกงาน วันนี้พิเศษหน่อยครับวันนี้พิเศษหน่อยก็ ผมได้เข้าหมาย เป็นหมายไตครับหมายไตซึ่ง เป็นหมายเปิดใหม่ นี้เป็นหมายที่ยังใหม่อยู่ครับใหม่เปิดซิงเลย ก็ได้ ความอนุเคราะห์จาก ไตครับ ให้เข้ามาลอง test หมายนี้หน่อย ได้การันตีให้กับลูกค้าครับว่า หมายนี้มีปลารับแขกไหม ตอนนี้ผมก็ มาถึงกำลังเซ็ตอุปกรณ์ เดี๋ยว ส่วนเรื่องรายละเอียดของไตของหมายนี้ยังไงเดี๋ยวก็ เรา ไปรอคุยพร้อมกัน กับไตตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวเซ็ตอุปกรณ์ ตอนนี้ก่อนครับ ครับตอนนี้ ผมก็ได้ลงเบ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลงเบ็ดไปก็ มีปลามาทักทายครับมีปลารับแขกอยู่พวกปลาตะเพียน ปลากระมังครับ ก็ถือว่า มีตัวเข้ามาแล้วครับ เพราะว่าไตก็ เฝ้า เช็คทุกวันครับไตก็เช็คทุกวันเมื่อวานนี้ก็ ส่งงานไว้ให้ผม ก็ได้ปลาตะเพียน ไซส์ฝ่ามือใหญ่ๆครับ ก็ถือว่า น่าลุ้นครับน่าค้นหา เดี๋ยวเราจะไป สัมภาษณ์ไตครับว่า คิดค่าบริการยังไง สำหรับไม้ใหม่ เดี๋ยวเราไปติดตามต่อครับ ครับนี่ก็เป็น เจ้าของหมายครับนี่คือไต ชื่อไตนิดครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นเจ้าของหมาย ซึ่งก็แนะนำให้ผมมาลองเทสหมายครับนี่ก็เป็นหมายใหม่ที่ เราจะมาถามไตดูว่า หมายตรงเนี้ยไตคิดค่าบริการยังไง เพราะว่ายังเป็นหมายใหม่อยู่ นี่เป็นหมายใหม่เนาะว่าจะคิดเป็นรายหัว จะคิดเหมา อะไรประมาณนี้
อันนี้คุยกันได้ครับแล้วแต่
แล้วแต่เนาะเพราะว่ามันยังเป็นหมายใหม่อยู่
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ยัง การันตีไม่ได้
เรื่องอะไร ครับการันตีไม่ได้ครับ
เนาะการันตีไม่ได้ว่าปลาจะเข้าดีขนาดไหน ซึ่งถ้าปลาเข้าดีนี่ก็ บันเทิงครับบอกเลย
มาคุยกันที่หน้างานครับ
ได้ก็เดี๋ยวมาคุยกันหน้างานนะครับเรื่องราคา อาจจะเหมาทั้งหมายทั้งลานเลยก็ได้ครับกว้างครับ พื้นที่ กว้างขวาง ไต่ก็ทำซุ้มไว้ให้นักตกปลาหลายท่านครับมานั่งพักผ่อนได้ชิวๆเลยครับ บรรยากาศก็ดีลมพัดเย็นตลอดเลยครับลำตะคอง ซึ่งก็ มีไต่อีกหนึ่งท่านครับซึ่งตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะลงน้ำ ซึ่งอยู่ทางนู้นครับตอนนี้ไต่อีกคนนึงอยู่ทางนู้น ส่วน ก็ ปลาส่วนมากเนาะส่วนมากตอนนี้ก็จะเป็นปลารับแขกประเภท ปลาตะเพียน ปลากระมัง ประมาณเนี้ยส่วนปลาใหญ่ๆเนี่ย
ขึ้นอยู่ครับขึ้น
ตอนนี้ไตบอกว่ามีขึ้นแล้วครับมีเข้ามาบ้างแล้ว
เข้ามา
ส่วนเมื่อวานนี้ก็ ไตก็ได้เทสหมายแต่ละที่ ก็มีตัวใหญ่เข้ามาครับมีตัวใหญ่กินแต่เห็นบอกว่าเอาไม่ได้ครับ เอาไม่ได้เมื่อวานนี้
ใช้เบ็ดเล็กเบ็ดเล็กตีมันก็เลยตัวใหญ่มันก็เลยเอาไม่ได้
ใช่ครับเพราะว่า ใช้เบ็ดตัวเล็กด้วยครับ ซึ่งเรายังหวังผลไม่ได้เพราะว่ามันเป็น หมายใหม่อยู่เนาะ ก็ ผมก็มาก็หวังว่าผมจะเจอนางฟ้าบ้างเพราะว่า ข้างๆกันเนี่ย เขาก็ได้นางฟ้ากันไปหลายท่านแล้วหลายคนแล้ว ซึ่งหมายนี้ก็ยังใหม่อยู่ซึ่งว่าไม่รู้ว่านางฟ้าจะเข้ามาตอนไหน ซึ่งเดี๋ยว ยังไงเราก็ ไปติดตามดู ส่วน เบอร์โทรการติดต่อช่องทางการติดต่อเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ใต้คลิปให้ เนาะ ส่วนใครหรือว่าใครอยากจะ ติดต่อด่วนก็ทักแชทมาหาผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมติดต่อให้ ไตเปิดทุกวันเปิด เข้าตั้งแต่6 โมงเช้ายัน6 โมงเย็นหรือว่าจะเหมาทั้งคืนอะไรก็ได้ก็
ได้ ได้
มาดูกันที่หน้างาน
ครับ
ครับก็ ประมาณนี้แหละครับสำหรับไตส่วนขาดเหลืออะไรเนี่ยเรามาคุยกับไต
ครับ
ส่วนเรื่องเหยื่อ อาจจะให้ไตจัดเตรียมไว้ให้ หรือว่าเราจะเอามาเอง
ได้ทั้งสองแบบ
ได้สองแบบเลยเนาะ ก็ บางคนอาจจะมั่นใจสูตรของตัวเอง
ครับ
หรืออาจจะ ลองสูตรของไตซึ่งแน่นอนแหละของไตต้องดีกว่า เพราะว่าไตเป็นคนอ่อยครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไต เอาอะไรให้มันกินบ้าง <laughs> ซึ่ง <coughs> ผมก็เพิ่งจะมาถึง เพราะว่าผมก็เพิ่งจะเลิกงาน พอดีไต ติดต่อไปบอกให้ผมมาเทสหมาย อ้าวพอดีผมว่างช่วงกลางวันพอดีก็เลยมา ผมมาถึงก็ ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้ว ก็มีปลารับแขกมาแล้วครับ เข้าเร็วครับปลาเข้าเร็วปลารับแขก ส่วนใหญ่ๆนี่ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าจะเจอบ้างไหม
ปลาแขกให้มีตลอดนะครับทุกวัน
ส่วนปลารับแขกนี่แน่นอน เข้าทุกวัน ซึ่งมันก็จะกินเป็นเวลาครับซึ่งไตบอกว่า ช่วงประมาณสัก10 โมงเช้าจนถึงเที่ยง ปลาจะกิน ปลาจะเข้าดีมากช่วงนี้
เข้าเยอะครับช่วงนี้เข้าเยอะ
เดี๋ยวผมจะการันตีให้อีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้ผมมาแล้ว ก็ ไตอยากจะฝากอะไร กับช่องไหมครับ
ก็ฝากช่วย สนับสนุนหน่อยครับ
อาจจะเป็น
<laughs> เพราะว่ามือใหม่แล้วก็เปิดหมายใหม่
มือใหม่ครับอันนี้ไตมือใหม่นะครับเปิดซิง
ครับ
นะครับ
ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับที่มาทำคลิปให้
ก็เดี๋ยวผมก็จะมีโอกาสได้มาเรื่อยๆครับ เพราะว่า ผมก็หาชอบตกปลา ในโซนของลำตะคองอยู่แล้ว ผมก็ไปหลายจุดซึ่งส่วนมากแล้วผมก็ไปจะเป็นหมายฟรีซะส่วนมาก นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ผมเข้าหมายไต ซึ่ง ผมก็เห็น นาๆนักตกปลาหลายท่านเข้าหมายไตแล้วก็ได้ตัวผมก็เฮ้ย ลองดูมั่งดิเผื่อจะ มีตัวใหญ่ๆอย่างเขาบ้าง เดี๋ยว ก็เลยต้องมาลองหมายของไตนิดนะครับ ก็เดี๋ยว เราไปรอรับชมผลงานกันต่อครับว่าวันนี้ผมจะมีผลงาน ให้นาๆได้รับชมขนาดไหน ซึ่งตอนนี้ไตก็จะเช็คหมายด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ น่าจะโดนของใหญ่ครับ ขาดไปอีกแล้ว ตอนนี้กำลังผูกเบ็ดอยู่ โอเคเดี๋ยวไปตามรับชมผลงานต่อครับ
ครับผมขอบคุณครับ
กินครับไปแล้ว ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวันแล้วครับ นี้ปลาก็ยังกินไม่หยุด เป็นปลารับแขกครับ ใจคอนี่จะไม่ให้ผมได้เข้าร่มเลย ผมลง5 คันเมื่อเช้า ต้องเอาขึ้น2 คัน ตอนนี้เบ็ดเหลืออยู่3 คันครับ ซึ่งเป็นปลารับแขก ปลารับแขกนี่กินจัดเลยครับ เอาไม่ทันเลย แต่ว่าตัวก็ ไม่โตมาก เลยต้องเอาขึ้นสัก2 คันให้เหลือไว้สัก3 คันปลากินแล้วครับ ปลารับแขก ปลารับแขกไหนนี่ครับ หรือปลาตะเพียน ครับตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์ ไตอีกหนึ่งท่านครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่ครับ ไตเอครับนี่ก็เป็นอีก หนึ่งไต ที่อยู่ด้วยกันกับไตนิดนะครับ ตอนนี้ไตก็ กำลังเช็คหมาย อยู่เรื่อยๆครับตอนนี้ว่า ปลาเข้า ดีไหมประมาณไหน ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ คุยกับ ไตนิดแล้ว ว่าค่าบริการเป็นยังไงอะไรยังไง
ครับผม
ส่วน ตรงเนี้ย
ครับ
ไตเอ
ครับ
อยู่ตรงนี้ประจำใช่ไหมครับ
ครับผม
อยู่ตรงนี้ประจำครับนี่ก็ถ้าใครจะมาเนาะ
ครับ
ก็ ทักมา
ทักมาเลยครับ
ทักมาได้
มีเบอร์อยู่ทางเข้าครับผม
เบอร์เดี๋ยวผมไปถ่าย
ครับ
ให้ว่าเบอร์โทรเบอร์ไหน หรือว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไงก็ทักมาหาผมได้
ครับผม
เดี๋ยวผมติดต่อให้
ครับ
เนาะ ส่วนกลางคืนน่ะไต ตอนนี้หลายคนเขาอาจจะอยากรู้ว่ากลางคืนปลาเข้าไหม ได้ลอง
พอมีครับผมแต่ก็ รอยนี้ครับผม ผมจะให้แน่นอนแบบ
ต้องชัวร์ก่อน
ต้องชัวร์ก่อนครับ
ต้องชัวร์
แต่ผมก็ ลองอยู่ครับ ตกอยู่ มันเข้าแต่มันเป็นพวกปลากระมังมากกว่าตอนคืนครับผม
แต่ก็ยังเป็นปลาเก็ตอยู่
ปลาเก็ตอยู่ครับ
ส่วนเหยื่อครับสำหรับนานาที่ จะเอาเหยื่อมาเองหรือว่าจะมาหาเอาข้างหน้านี่
ข้างหน้าอะไรครับผม
มาหาไตได้นะครับเดี๋ยวไตจัดให้
ครับ <laughs>
นี่ก็เป็นบรรยากาศครับบรรยากาศของหมายไต นี่ครับ กลางคืนก็มีไฟให้ครับ ส่วน
ครับออกมาอีกตัวหนึ่ง
ไตก็พักอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ติดกับถนนมิตรภาพครับ จอดรถได้สะดวกครับ
แต่ทางลงจะยากนิดนึงครับผม
ทางลงอาจจะ adventure นิดนึง
แต่ข้างล่างโอ้
ข้างล่างก็เป็นนี่ครับลักษณะแบบนี้ลานหิน ก็มีจุดเป็นซุ้มให้นั่งพักร่มครับ แต่ละหมายแต่ละที่ นี่ครับฝั่งนู้นก็มีนะ นู่นครับ มาตกปลากัน ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นไหม หมายมหาชนเนาะ
ครับ
หมายมหาชน
ปกติมันก็ไม่มาหาชนะครับ
แต่ส่วนมากก็จะมีเจ้าของแหละ
อ่าใช่แต่เขาไม่ว่างกันไง
เนาะ ใช่ใช่ครับคือ
ปกติถ้าว่างจริงก็จะเป็นพวกตออย่างนั้น
ครับ ใช่ใช่ตรงไหนที่มีตอก็คือแน่นอนครับ
<laughs>
ว่างแน่
ใช่ โอ้โหกว่าจะไม่ได้มาขนาดนี้ครับโอ้โหลงดำแล้วดำอีก <laughs> เห็นใจครับ <laughs> ครับใช่
<laughs> ก็ต้องเห็นใจไตครับเพราะว่าไตเขาก็ลงทุนลงแรงเนาะ
ใช่ครับ
ไอ้สำหรับเราเป็นนักตกปลาเราก็อยากตก ที่มัน สบายสบายอ่ะเนาะ ก็ช่วยเหลือกันครับ
ครับครับ
ก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไป
ครับ ครับ
ลงเบ็ดก่อน
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ เงียบไปแล้ว ครับตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ ไต๋นิด กับไตเอนะครับที่ ให้ผม มีโอกาสได้มา test หมายใหม่ ก็มีปลา เป็นปลาตะเพียน ปลากระมัง ปลารับแขก ก็ถือว่าไม่เหงาครับ ผมมาถึงที่นี่ก็ 10 โมงเช้า แทบจะไม่ได้เข้าร่มเลยเพราะว่า ปลารับแขก รับจริงๆ ผลงานมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดู ก็ สำหรับนาที่ สนใจครับ อยากจะมาลอง เทสหมาย ช่องทางการติดต่อผมจะ ให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิป สามารถติดต่อได้โดยตรง กับไตนิด ไตเอลำตะคองครับ ส่วนคลิปหน้านี้ ผมจะไปที่ไหนนั้นก็ ขอติดตามรับชมกันครับ ผมอาจจะมาที่นี่หรือว่าผมอาจจะไปหมายอื่น แต่อาจจะอยู่ในละแวก ลำตะคอง สำหรับวันนี้ครับเราต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ วันนี้ก็ถือว่าปลาเข้าดีครับ นี่ต้อง ขอบคุณไตเอด้วยนะครับ เพราะว่าไตนิดไม่อยู่ ไปทำธุระ
ตอนคืนก็มาได้ผมก็อยู่นี่นะถ้าอยากรู้ว่าปลามันจะเข้ากลางคืนไหม ลองดูนะครับ
ครับ เดี๋ยวเผื่อ มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาลองกลางคืนด้วยเดี๋ยวจะมานอนกลางคืนเป็นเพื่อน เดี๋ยวเราหาจังหวะก่อน โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ที่อนุเคราะห์ให้มาเทสหมาย นี่ก็เป็น ฝีมือของไตครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ปลาตะเพียนก็ไซส์ ฝ่ามือเบ้งๆเลยครับ นี่ ฝีมือของไตครับ ครับนี่ก็เป็นปลารวมครับ ของ ไตนิดกับไตเอ ที่ผมได้มา เทสหมายเป็นหมายเปิดใหม่ครับ ก็มีปลาตะเพียน ปลากระมังครับเป็นปลารับแขก ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ นานะ ที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็นานะที่ สนใจอยากจะมาลองหมายซึ่งตอนนี้ปลาใหญ่ก็ เริ่มจะมีตัวเข้ามาแล้ว ปลาตะเพียนตัวนี้ ไซส์ใหญ่ๆฝ่ามือครับ เริ่มเข้ามาหลายตัวเมื่อเช้าไต่ก็เทสหมาย ใกล้ๆกันก็ได้ตัวใหญ่อยู่ 4-5 ตัว ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับหมายไต่ใหม่ไต่นิดไต่เอ ลำตะคอง เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะ แปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ